นั่น
เราต้องวิวกันก่อนเอาจริงนะ stamina คือ
stamina
stamina อย่างเร็วอ่ะเก็บไว้ก็ดีนะ
ลดอย่างไป
มันลดเร็วขนาดเนี้ย
อยากเจอกับมันโตะมันมีโอกาสเจอแต่มันจะ T-pose
เออใช่ผมก็เคยเจอ
แต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้าได้หรือเปล่าด้วย
ไม่ได้นะพี่แบบว่าจำได้ว่าเคยเจอแล้วมันมีครั้งหนึ่งที่แม่งค้างไงอ่ะไม่รู้ว่าบางคนเป็นหรือเปล่าไอ้เหี้ยแบบผมโดนอ่ะ
ก็คือกดเข้าไปแล้วแบบมันจะเข้าไม่ได้ใช่ปะ
เออใช่แบบกดเว้ยแล้วแม่งก็เข้าไม่ได้เหี้ยแม่งแช่สัตว์โดนเจี๊ยบผมเรียกแม่งพี่โยกเยกเว้ยเพราะว่าแม่งตอนแม่ง
พี่โยกเยก
ตอนแบบตอน Mimic ออกมาครั้งแรกอะเจอเฮียชีวิ่งมากูออกแล้วอะ
โคตรกลัวเลย
คือเห็นเป็นหน้าเฮียชีพุ่งมาโอ้โหเฮียกูไม่อยากเล่นแล้วเกมเฮียไม่รู้เกมแบบแม่งกระจอกว่ากเลยแต่ไม่กลัว
อันเก่าแม่งน่ากลัวกว่าอันใหม่
ผมว่าไม่อยู่
โอ้อดได้เลยเฮีย
โอ้โล่งเลย
จบกัน
โอดแดง
จริงๆชินิกามิตอนนี้ยังได้อยู่นะไปทำไรแบบ
เฮ้ยเฮีย ตกใจ
ดูไว้เป็นบุญตานะเป็นบุญตาเก็บ
ตกใจหัวเหม่ง
เออตกใจโกจิมากกว่าว่ะ
นี่
โกจินี่โคตรน่ากลัว
นี่ แตกเลย
ใจ
ที่อยู่ตรงหน้าคือโมเดลเก่าแบบเก่าแบบจ๋าๆเลยอะ
เก่าระดับแบบ
เก่าระดับพระเจ้าเลย
แม่งเป็นรูปติดอะ
ใช่เหรอโมเดลนั้นเหรอ
เลโก้
ไอโมเดลแรกๆ
มันอย่างนั้นว่ะ
มันน่ากลัวเพราะว่า แบบเมื่อก่อนโมเดลเกมอื่นๆมันไม่ได้สวย
ใช่โมเดลเกมอันนั้นคือสวยแล้วอ่ะ
แต่ไม่ที่โมเดลมันดูไม่ค่อยสวยเพราะ fan-made มันทำสวยกว่า
ไอ้ที่บอกว่าโมเดล fan-made สวยกว่านี่แอบโบตัวเองมันนะ
โอ้ยไม่
แต่โมเดลกากาแม่งทำผมกลัวได้อะพอทำผมกรีดร้องได้
แม่งแบบแม่งเป็นโมเดล
กูทำไม่ได้ เอาล่ะแล้ว
เลโก้เลเวลหนึ่ง
ไม่นะพี่นกกลัว
อันนี้ง่าย
ง่ายเนาะ
คุริโกะอีกเรื่องนึง
เลยมากลัวไอ้เกม
โอ้ยเหี้ยเฮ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 ้ย ไม่เราไปทางออกเลยได้ปะ
ไปรูนั้นปะ มันต้องไปรูนั้นสิต้องไปรูนั้น
เรียบร้อย
แล้วก็มันจะมีให้เลี้ยวไปอ่ะก็เลี้ยว
ระวังจ้าเอ๋นะตรงเนี้ย
เดี๋ยวไป
เจอตรงนี้แหละวิ่งออกมาเลยอ่ะ
ไงเจอแล้ว
ไปเลย
ไอช่วงก่อนมันไม่ error เลยนะอย่าลืมเก็บกุญแจเด้อ
อย่าลืมเก็บกุญแจโอเคก็คือกุญแจตรงบ้านได้ไหม
patch นี้กับ patch เก่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละยกเว้นจานสแกร์ที่จะเป็นคุริโกะ
โอ้
อย่า
ฮะอย่าอะไร
เดี๋ยวฉันตกใจ
ไม่มันไม่มี jump scare กูจำได้มันไม่มีแล้วหรอกเชื่อกูเชื่อกูเชื่อกู
มอเตอร์กูเล่นแค่ chapter 2กูจะเชื่อนะ
ว่ามันต้องมี
บรรยากาศ ไม่มี
เฮ้ยเหี้ย เปิดเสียงอย่างดัง กูเกือบแตกฮัลโหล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 เอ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 ทาน เฮ้ยโอ้ย มึงอยู่ไหนอะมองไม่เห็น
ไปอยู่ด้านในก่อนไปอยู่ด้านในก่อนมีเมียคนมีเมียคนอยู่นั่นนะ
ทำไม
แมจิกนะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยมายากลอู้หายไปเลี้ยว สุดยอดครับ เฮ้ยหายไปเลย โอ้หายไปเลย
เชี่ยใครเปิดกูตกใจหมด
อะไรเปิดเลยไม่ได้เปิด sound pad ไว้
คือกูเปิดบัตโลดาเว้ยแบบให้ jump scare ตัวคูริโกะ
แตงแตงแตง
ตัวเนี้ยเร็วสุดในเกมเร็วกว่าชิ้นนี้ก็มีอีก
แต่เรา ก็เชื่อว่าเร็ว
ตาเพราะนี่สมเพศเลยนะ
สมเพศดิโคตรกาก
อ้าวด่า
โคตรกาก
ด่าแฟนคลับด่าแฟนคลับถ้าเกิดมีแฟนคลับที่แบบเขาตายเพราะตัวเนี้ย
ไม่สนไม่สนไอ้หยอกหยอกนี่ดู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 กูดูกูนี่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 ดูไว้ดูไว้
ถ้าเกิดกดตอนนี้กดเอฟเฟกต์ได้กดไปแล้ว
นี่นี่
เชี่ยเก่งมาก
เด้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 
clap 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 clap
มันจะติดเหลืองไหมเนี่ย
สกิปดีดอบดอบดอบ
ขอดูหน่อยนี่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 เป็นไง
ลิฟต์จะผ่านแล้วพี่ลิฟต์จะผ่านเลย
จบแล้ว
เอ้ย
มันจบ
เอ้ยเอ้ยตาย
ไอ้ jump scare ที่ jump scare เนี่ยมัน bug มันไม่ขึ้นไม่เชื่อลองไปโดนดูเลยตัวเลยทุกตัวเลยลองตาย
โอ้โหลาเก
คุณตรงกุญแจอะไรไร้สาระวะ
มันไม่ขึ้นจริงเหรอวะ โอ้ hello
เรียบร้อยอาพี
เกือบตกสะพานเกือบตก เกือบล่วง ตำนานปู่บวมน้ำ
ปุ่มมันโอ้โหเร่ง speed เร่ง speed ว้าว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 สุดยอดนะโมเดลเก่าฮะ
บวมน้ำมาอยู่แล้ว
ยูโรได
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอู่ว้าว โว้ม เรามา
จะสามแผ่นเก่าก็
เรามา หลอนมาด้วยกันนะฮะเอ้ยวิ่งได้นี่หว่าลืมว่า The Mimic วิ่งได้กูเป็นคนยังไงวะเนี่ยนี่
ก็อดซิลล่า
ไม่โดน jump scare หรอ
ไม่ใช่ก็อดซิลล่าครับไม่ใช่ก็อดซิลล่าไม่โดน jump scare น่ากลัวมากน่ากลัวมากตายหมดเลย
เออ
เฮ้ยตอนตัดต่อใส่ jump scare ปลอมๆเลย
อันนี้อ๋อไม่ใช่กระโปรงบานเนาะ นี่เต็มมันน่าจะแบบนั่งรถเข็นมาไล่อยู่เนาะ <laughs> น่าจะเฟี้ยวอ่ะแบบค่อยๆเลื่อนมาเงี้ยค่อยๆเลื่อนมาแล้วมัน slow เราอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมึงเจอความห้าวดอง
นี่นี่มึงดูกูไม่สนกูไม่สนด้วย กูเก่งกูเก่ง
มันคืออะไร
หลบหลังกุญแจครับ อ่ะอ่ะ
เห็นตัวอะไร
เรียบร้
อย กูเดินชนผี
เออทำไมกูอยู่ใต้กระโปรงมันอ่ะ
ออกไหมพี่
ช่วยกูด้วย
ชากูชากูห้าขวบพี่ชากูห้า
อะไรไม่ได้กูขยับอะไรไม่ได้
แต่
แต่อันใหม่มา
Let's go
เราต้องเปลี่ยน mindset อะไรถ้ามาเล่นแผนเนี้ย
ว้ายไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้ห่า
อย่างเงี้ยไปขวา
มันมาจากไหน
มาไปขวา
ไอ้การใจกูได้ของกลางมาเนี่ยขี่เสื้ออาโอเคเนี่ย ไปละบ๊ายบาย
นี่โคตรเร็วเลยอ่ะ นี่ so we finally meet
บอดก็มา
เอายังไง
อุ้ย
โอ้ย
ว้าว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 หลบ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 
เสียงอะไรเมื่อกี้
เสียงก๋วยเตี๋ยวป๊อกแป๊กอันนี้ง่ายนี่ง่ายไปเราเดินทางกันต่อครับเราต้องหลบก่อน
บานหลบนี้หลบนี้ก่อนหลบนี้ก่อน
หลบนี้ก่อนอ่ะแล้วก็รอใช่ไหม
ใช่รอแม่งเดินผ่านไปแต่นั้นก็อย่าเพิ่งวิ่งสวนเพราะไอ้เหี้ยนี่มันมองหลังได้
เออว่ะมันไม่ใช่ไอ้แบบนั้นนี่ว่ะ
ไปดีกว่าไว้แถวนี้เถื่อนว่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เปลี่ยนไปกูเปลี่ยน
แวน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 
เวลาว่ะ
อ้าวมันไม่มีบ้านตรงนี้เหรอ อ้าวแล้วทันไหมเนี่ย
บ้าน
ทันแหละกูเชื่อว่าทันไม่สนใจไม่สนใจวัยรุ่นนะฮะ เลยไปเดียวเลสกูล ผ่านเร็ว
ไปแล้วบ๊ายบาย
โคตร easy ทำไมกูเห็นคอตัวเองทำไมโคตรทุเรศเลยหนูอยากเห็นไมเคิลโมเดลเก่าไมเคิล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  ไมเคิลไปครับนี่ฮะ
แปด
นี่นี่นี่หน้าหันเลย
เอิมกูลืมบอก50 50โคมไฟ50
ผมตื่นเต้นหน่อยละโคมไฟ50 50อ่ะ
เนี่ยหมอกดำๆเนี้ยมันทำให้มันดูดีอ่ะ ไม่อันนี้ไม่มีหมอกดำ
กูไม่เห็นหมอกดำ
มีหมอกดำ
ไม่แต่ก่อนอ่ะด่านนี้มันดูแบบมันดูน่ากลัวมากเลยเพราะมันมีหมอกดำแต่พอออกมาแล้ว
คิดสภาพว่า
ชัดเจนเลย
ดำๆแล้วมีตัวอะไรดีดแล้วมันมีตัวอะไรดีดดีวะมาหากูดิแบบต้าแนวต้าแนวเงี้ย
ขอโทษครับ โอ้โหตึดึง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 เลย
ตัวอะไรมันตามพวกเราปะวะ
สีหัวใจเหี้ยโอ้โน
เสียงอะไรเมื่อกี้
อย่า
มาแค่แจ็คสันตามพวกเรา เออมือมัน one shot นี่หว่า
เห็นกูปะ
มือ โคตรสว่าง
ลงทีละคนด้วยนะ
เดี๋ยวกูยืนรอข้างล่างกันโอ้โหน้ำแดง เฮ้ยใช้สูตรนี้แหละกูใช้สูตรลัดกำแพงลัดกำแพงลัดกำแพง
ตรงนี้มันไม่เปลี่ยนใช่ปะใน revamp เนี่ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายโคตรเก่งเนี่ยโคตรเก่ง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 โอ้แหละอยากเห็นปลาช่อนอันเก่าบ้างเลยนี่
เฮ้ยปลาช่อน ไอตอนนั้นกูมาเล่นมันไม่โผล่เว้ยมันอยู่ในน้ำมันไม่โผล่มันจมน้ำ
ตรงนี้ต้องหาของสักอย่างมั้ย
นี่ฮารินี่ฮารินี่ฮาริ
ไหนไหนเราดูก่อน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 หายไปแล้ว
ไม่โผล่
โอ้นี่ไงอู้โมเดลเก่าโอ้
ที่ทุกคนชื่นชอบกันนะฮะตอนเล่น Nightmare นี่โอ้โหฝันร้ายกูเลยด่าเนี่ย
โอ้
เสียงที่คุณเคย
ตรงนี้ถ้ามันไม่ delay นี่มันจะดีกว่านี้เนี่ย
ไปเมืองคนจริง
คนจริงไม่กลัว
อุ้ย
ไม่เอากลัวแล้วกลัวแล้วขอโทษไปด้วยไปด้วย
มันทางตันนี่มันกำลังจะเดินกลับมา
เอาเถอะไม่กลับมาหรอก
คนจริง
ใช่เราคน
แน่ใจนะ
ไม่กลับมาไม่กลับมา save save save
กูเห็นเงาอะไรอ่ะ
ไม่มีไม่มี มัน ข้างหน้าเปล่า
มันเดินย้อนหรอก อุ้ยเหี้ย ฮะมันเดินย้อนโอ้โห
What the
คือ pattern การเดิน
เอ้ย ไม่ไอ้เหี้ย โอ้โหแล้ว AI อย่างงี้ AI อย่างงี้แล้วมันไม่มีสิ่งคิด
กะโหลก
กะโหลกแดงคือห้องมึง
โอ้ยเหี้ย มันมาได้ด้วยเหรอ
อันนี้เถื่อนนะกว่าแพทเก่า เสียงอะไรเอาวันนี้
ไป
สามารถหัวเราะทำไมอ่ะ
Let's go let's go let's go let's go
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งกลับมา
เราหลบพุ่มได้ปะ
หลบได้แต่ว่าพุ่มตรงนั้นมึงอย่าหาหลบ hitbox มันชน หลบตรงนี้หลบตรงนี้หลบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
โอ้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 
ตรงนี้
โอ้
กูไปเช็คดีกว่า
แล้วแต่ดวงมั้ง
เช็คไหม
ถอยถอยถอย กูนี่ถอยเลย เสียงหัวใจ มันมามันมามันมา
รอให้
อุ้ยมันไปแล้วอย่าล่อให้มันเดิน
ให้มันเดินของมันอะ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
จริงไหมมาดู อุ้ย
กูเสียงเลย
โอเคเหลืออะไรอะเหลือจีเทาเฮ้ยนี่ไง ผ่านแล้วผ่านแล้ว
โหลดดิ้งติดเวทไปปลาช่อนปลาช่อน
ตรงดักปลาด้วยสามาแม่งยืนขา
อุ้ยมีพัดด้วยกู
ไมเคิลแจ็คสันกูตาย
โอ้ย yes
กูลืม
เจโอมุขเด
โอ้โห
กูลืมว่ามันมี
มองหลัง
โอมุคาเดะแม่งแย่
โอ้ เออดุ้งเลยดุ้งเลย
ขู่อีกแล้วขู่อีกแล้ว
กูไปผิดทางกูไปผิดทาง
ทางไหน
เราต้องทางไหนกันล่ะเราต้องมาทางขวาก่อน
ไปทางขวาทางขวาชิดขวาชิดขวา แต่เอาที่คุ้นเคยอีปลาช่อนเนียนๆเนี่ย กูเดินติดอะไรเนี่ยอ๋อกูเดินติดมือ กูเดินไปผิดทางเลย
จอแดงเลย
เอนี่มัน ส่วนไหนของถ้ำวะมันมืดอะมันไม่เหมือนแทนปัจจุบันอะ เดินไปเดินมากูปลาช่อนชนตาย เอ้ย
ไปเลยได้ไหมเนี่ยไปแม่งเลยไม่สนใครแล้ว
กูหลง
เออนั่ง
อู้โดนลูดจะตายจะตาย ไอ้เช่นี่ถือมันนับรถไฟเปล่าวะ
อ่ะ
ไอ้ตะขาบใช่ไหม
มันก็เหมือนอยู่นะ โอเคนี่เป็นทางจุดเริ่มต้น เปิดตันเลยฮะ
กูหลบแบบ The Matrix
จ้าแล้วก็โดนฆ่าอีกทีนึง
นี่ไงได้อีกเสาแล้ว
เป็นเสาตรงนี้เนี่ย
โอ้ยกูเดินหลบสดๆเลยเนี่ยกูไม่รู้เหี้ยเออ
เกือบ โบคิวอย่างแรงอะพัดอะ
พัดมันฮิวเลมานี้ได้ไหมวะในแชปเปอร์ซีเอามาฮิวนันยูเลก็ได้เหี้ย
กูว่าใส่โกโมร้องไห้อะกับยูเลอะ
อันนี้ไงได้อะไรอีกเสา เหลือเสาเดียวเหลือเสาเดียว เอาได้ละ มือทองเนี่ยกดเลยรอบเดียว
โอเคประตูแดงค่ะนี่กูใช่เลยน้ำแดงเนี่ย
ไป let's go อุ้ยใครเต้นอยู่วะไอ้เหี้ยได้แล้ว
เรียบร้อย
ถ้าตะเกียงมันขึ้นต้องรีจอยมันถึงจะขึ้น
ถือมาห้อย thank you.